ธรรมนิยายเรื่อง ท่องขุมนรก กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม บาปกรรมมีจริง ใครก่อกรรมทำเข็ญไว้ ตายแล้ว ต้องตกนรกรับโทษทัณฑ์ ทุกข์ทรมานแสนสาหัส นี่คือความจริงที่ได้ถูกเปิดเผยขึ้น ตามบัญชาของเทพเจ้าองค์เง็กเซียนฮ่องเต้ โดยร่างทรงเอกแห่งศาลาประทับทรงเซี่ยเฮียงตึง แห่งนครไทจงเกาะไต้หวัน ซึ่งได้ถอดกายทิพย์ ตามเสด็จองค์พระอรหันต์เจ้าจี้กงอัวฮุก ไปท่องยมโลก แล้วถ่ายทอดให้ชาวโลกได้รับรู้ถึงผลกรรมที่ทำไว้ และต่อไปนี้คือ เรื่องราวของ ท่องขุมนรก
ท่องขุมนรก ตอน ชมปากถ้ำขุมนรกหน้าภูเขาหัวใจ สมเด็จองค์พระอรหันต์เจ้าจี้กงอัวฮุก รับพระราชบัญชาขององค์เง็กเซียนฮ่องเต้และเสด็จมาประทับทรง ซักซ้อมความเข้าใจในการถอดกายทิพย์ของนายเอี้ยเซี่ยงเส่งร่างทรงเอกแล้วนำพากายทิพย์ไปท่องยมโลกชมปากถ้ำขุมนรกณภูเขาหัวใจเมื่อวันที่10กันยายนพุทธศักราช2519เรื่องราวมีดังนี้
สวรรค์หรือนรกอยู่ในหัวใจนี้ ทั้งชั่วดีอยู่ที่คิดกระทำหนา พระจี้ฮุกคืนนี้จะนำพา เอี้ยเสงมานั่งพุ่มบัวไปด้วยกัน เอี้ยซิง นับแต่คืนวันนี้เป็นต้นไป เราสองคนจะต้องเดินทางไปดูขุมนรกในยมโลกด้วยกัน เจ้ามีความรู้สึกอย่างไร
ขอรับ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระทัยพระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์ ที่ทรงพระราชทานความเมตตาให้มีโอกาสเดินทางไปท่องชมยมโลกได้หนึ่งรอบ เรื่องนี้กระผมดีใจมาก จนพูดอะไรไม่ออกขอรับ
เนื่องด้วยศาลาเซี่ยเฮียงตึงเป็นสถานที่ประทับทรงและอยู่ในความปกครองของสวรรค์ด้านใต้ สานุศิษย์ทุกคนตามประพฤติชอบปฏิบัติธรรม พร้อมทำบุญสร้างทานด้วยความศรัทธายิ่ง โดยช่วยเหลือชี้ทางพ้นทุกข์แก่ผู้ที่หลงไหลมัวเมาอันมิชอบทั้งปวง ด้วยการพิมพ์หนังสือธรรมะกับพระคัมภีร์ต่างๆจำนวนมาก แจกจ่ายเป็นธรรมทานแก่ชาวโลกทั่วไปอย่างกว้างขวาง เป็นผลให้ธรรมะแผ่ขยายกว้างไกลไปทั่วสากลโลก เพราะฉะนั้น นิกเซียนฮ่องเต้พระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์ จึงพระราชทานพระบรมราชโองการเป็นกรณีพิเศษ ให้ศาลาเซี่ยเฮียงตึง ดำเนินการสร้างหนังสือท่องขุมนรกขึ้นหนึ่งเล่ม เพื่อให้นำความจริงภายในขุมนรกออกมาเปิดเผย และตามสถานที่ที่จะเดินทางไปดูกันนี้ ยังไม่มีผู้ใดเคยได้ไปเห็นมาก่อน เมื่อเจ้าไปดูกลับมาแล้ว ต้องเผยแพร่ให้ชาวโลกได้รู้กันโดยทั่วไป เอี้ยสิง ก่อนหน้านี้ที่เจ้าหัดใช้กิ่งเลี้ยวเขียนข้อความขณะประทับทรง ข้าเองเป็นผู้ฝึกสอนให้ และจากนั้นเจ้าได้ถวายตัวเป็นศิษย์ของข้าแล้ว สำหรับในวันนี้ที่พระผู้เป็นเจ้าเบื้องบน ยังกำหนดให้เราเดินทางไปหาข้อมูลในยมโลก เพื่อนำมาสร้างหนังสืออีกนั้น ที่ทรงโปรดก็เพราะเห็นว่า ข้าเป็นพระสงฆ์ที่มีดวงจิตบริสุทธิ์ ทั้งยังมีความสามารถในการเทศนาชักจูงใจชาวโลก ให้หันกลับมาประพฤติดีปฏิบัติชอบได้ เอี้ยสิง บัดนี้เราจะเริ่มออกเดินทางไปกันแล้ว
ขอขอบพระคุณพระอาจารย์ ที่เมตตาให้การอบรมสั่งสอนกระผม กระผมเคยได้ยินเขาพูดกันว่าการไปท่องเที่ยวในยมโลกนั้น ต้องขี่ม้าเทพ หรือนั่งไปโดยพุ่มดอกบัว เพราะเหตุใด ท่านจึงบอกกระผมว่าเดินทางไปกันครับ
เอี้ยสิง เจ้าช่างเป็นคนซื่อบริสุทธิ์ซะจริงๆ ขุมนรกไม่มีทางไหนที่จะใช้เดินทางไปกันได้ หรือเจ้าคิดว่าจะต้องนั่งเมฆดั้นไปในหมอกฮะ สมัยนี้การวิทยาศาสตร์ก้าวหน้ามาก จะไปที่ไหนก็ได้นั่งเครื่องบินหรือว่ารถยนต์แทนการเดินทางด้วยเท้า เจ้าก็คิดอยากจะนั่งเหมือนกันเหรอ ความจริงแล้วขุมนรกไม่มีทางไป แต่ทุกคนก็อยากพากันไปเอง เพราะสร้างวิมานในฝัน เนื่องจากความโลภโกรธหลง ฉะนั้น อย่าได้ฝันกันต่อไปเลย ให้เดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม ถึงแม้จะขรุขระและเดินด้วยความยากลำบาก ต่อเมื่อพยายามเดินไปจนสุดทางของชีวิตแล้ว ก็จะถึงวิมานสวรรค์ได้
พระอาจารย์ครับ กระผมคิดว่าคืนวันนี้ เหมือนกับท่านได้ฉันน้ำอมฤตมาจนเมาเสียละ
เป็นความจริง ข้าดื่มมาแล้วหลายแก้วเพราะเบื่อโลกเหลือเกิน เนื่องจากจิตใจของมนุษย์น่ากลัวมาก ทั้งยังยากแก่การที่จะโน้มน้าวชักจูงให้หันกลับไปสู่ทางดีได้ ข้าระอาใจจริงๆจะมีก็แต่สุราเท่านั้นที่ใช้ดื่มแก้กลุ้มได้ ข้าคิดว่าถ้าเจ้าคอแห้งก็ลองดื่มดูบ้างสิ พอเมาแล้ว <laughs> ก็จะได้ไปเมืองผีด้วยกัน
กระผมดื่มสุราไม่เป็นครับ พระอาจารย์ท่านชอบพูดเป็นล้อเล่นอยู่เสมอ
เอาละ เนื่องจากมีเวลาจำกัด ข้าจะเนรมิตดอกบัวขึ้นหนึ่งพุ่ม แล้วเจ้ากับข้า จะได้นั่งพุ่มดอกบัวไปด้วยกัน
พระอาจารย์มีพุทธานุภาพอันสูงส่งหาที่สุดไม่ได้ พอท่านสวดพระคาถาสัจธรรมจบ พุ่มดอกบัวขาวก็ลอยปรากฏขึ้นให้เห็นทันที แต่ว่าเท้าของกระผมไม่สะอาด ไม่กล้าขึ้นบนพุ่มดอกบัวขอรับ
ถ้าจิตใจสะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่องจะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ ดังที่กล่าวกันว่า ถึงดอกบัวเกิดจากหนองน้ำโคลนตม แต่ชื่นชมแม้กลีบบัวไม่มอง
เมื่อเป็นไปตามที่พระอาจารย์บอก กระผมจะลองขึ้นไปนั่งดู นั่งเรียบร้อยแล้ว ท่านจะนำไปทางทิศไหนครับ
เอียเสง จงนั่งหลับตาทั้งสองข้าง แล้วข้าจะพาเจ้าไปเอง
ขอรับพระอาจารย์
เอียเซ็งลืมตาได้
พระอาจารย์ ที่นี่เป็นที่ไหนครับ ข้างหน้าเห็นภูเขาสูงใหญ่รูปหนึ่ง และที่บนหน้าผา ยังมีตัวหนังสือเขียนไว้ว่า ภูเขาหัวใจ กลับมีแสงประกายสีทอง สะท้อนเข้าตาเลย เพราะเหตุใดหรือครับ
ภูเขาลูกนี้ชื่อว่าภูเขาหัวใจ เมื่อเดินขึ้นไปบนภูเขาจะมีประตูเป็นทางผ่านไปวิมานสวรรค์ แต่อีกด้านหนึ่ง เฮียเสงจะดูสิ ที่ข้างภูเขามีปล่องเป็นปากถ้ำและมืดมิดจนมองไม่เห็นก้นถ้ำนั่นล่ะ คือถ้ำขุมนรก ผู้ที่มีใจบริสุทธิ์ เมื่อหมดอายุขัยแล้ว ร่างวิญญาณ จะสามารถเดินขึ้นไปบนภูเขาและผ่านประตูออกไปสู่วิมานสวรรค์ได้ ส่วนคนจำพวกที่จิตใจสกปรกโสมมก่อกรรมบาปหนาชั่วช้าเอาไว้หลังจากตายแล้ว ร่างวิญญาณเดินทางมาถึงที่นี่ จะมองเห็นแสงประกายสีทองจากหนังสือที่บนหน้าผาส่องสะท้อนเข้าดวงตาจนแทบลืมตาไม่ขึ้น และในขณะที่กำลังเดินเผลอตัวอยู่นั้น จะก้าวเท้าพลาดถึงกับพลัดตกลงไปในเหวลึก ซึ่งเป็นปล่องปากถ้ำขุมนรกนั้นทันที ด้วยเหตุนี้ โบราณอาจารย์ท่านจึงได้กล่าวไว้ว่า จะทำหัวใจให้เป็นสวรรค์หรือนรกก็ได้ เพียงแต่อยู่ที่ความนึกคิด และกระทำความดีกับชั่วเท่านั้น ผลกรรมถึงได้แตกต่างกันไปคนละทิศคนละทาง
ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้เอง กระผมเข้าใจแล้วครับ ใครอยากจะเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์ หรือจะเป็นผีตกอยู่ในขุมนรก ก็ต้องแล้วแต่ผู้นั้นจะคิด และกระทำเอาเองได้ตามใจชอบ
เฮียเซ็ง คือวันนี้เรามีเวลาจำกัด ให้เจ้ามาเที่ยวดูไปก่อนเท่านี้ก่อนนะ เตรียมตัวเดินทางกลับและขึ้นพุ่มดอกบัวได้
ขอรับ
เฮียเซ็งรีบหลับตาไว้ มิฉะนั้นตาเนื้อของเจ้าไม่อาจทานแรงลมในยมโลกได้
ขอรับ โอ้ลมแรงเหลือเกิน กระผมทนไม่ไหว
ถึงศาลาเสี่ยเฮียงตึงแล้ว เฮียเซ็ง ลงจากพุ่มดอกบัวได้ กายทิพย์เข้าสู่ร่าง
ต่อมาในวันที่ 13 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2519 สมเด็จองค์พระอรหันต์เจ้าจี้กงอัวฮุกได้เสด็จมาประทับทรงแล้วนำพากายทิพย์ของนายเอี้ยเซี่ยงเซ็งร่างทรงเอกท่องยมโลก ไปอาบน้ำที่สระใจใสสะอาด และชมเขตกันชนแดนยมโลกกับโลกมนุษย์เรื่องราวมีดังนี้
บนสวรรค์ก่อนมีแก้วหนึ่งแสงวาวับ ลอยลุ่งลับสู่โลกาผามัวมอง ปรงสังขารได้มรรคผลดังหมายปอง อีกทั้งมองเห็นธรรมล้ำยิ่งใหญ่ เอียเซ็ง ให้เตรียมตัวออกเดินทางไปท่องยมโลก
ท่านพระอาจารย์ วันนี้กระผมเดินทางไปเจียห้วย และเพิ่งกลับมา รู้สึกว่าอ่อนเพลียไม่สบาย ใครจะขอพักผ่อน กระผมคิดว่า เปลี่ยนการเดินทางไปเป็นวันอื่นเถอะขอรับ
เอียเซ็ง เจ้าเป็นคนที่ไม่มีความอดทนเลย ผู้ปฏิบัติธรรมพอถูกลมฝนก็เพียงนิดเดียวเท่านั้นก็กลัวต่อความยากลำบากซะแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้ เราจะปฏิบัติหน้าที่อันยิ่งใหญ่และสำคัญให้สำเร็จได้อย่างไร
กระผมขอประทานอภัยต่อพระอาจารย์ขอรับ และจะพยายามรวบรวมพลังตั้งจิตตั้งใจ ตามพระอาจารย์เดินทางไปยมโลกขอรับ
เอียเซ็ง รีบขึ้นพุ่มดอกบัวแล้วหลับตาด้วย อ่ะลืมตาได้แล้ว แล้วก็ลงจากพุ่มดอกบัวได้แล้ว
ท่านพระอาจารย์ครับ วันนี้เพราะเหตุใดท่านจึงพากับผมมาที่นี่ เห็นมีสระน้ำขนาดใหญ่อยู่ข้างหน้า น้ำในสระใสสะอาด นิ่งไม่มีคลื่นและเป็นสีฟ้า ที่สระน้ำมีหนังสือลอยขึ้นมาให้เห็นและอ่านว่า สระน้ำใจสะอาด
เมื่อวันก่อนที่เจ้าเดินทางไปยมโลกเพราะร่างสังขารและตาเนื้อในความเป็นมนุษย์ของเจ้ายังคงอยู่ จึงทำให้มองเห็นสรรพสิ่งที่มีอยู่ในยมโลกได้น้อยเหลือเกิน ฉะนั้นในวันนี้ที่ข้าพาเจ้ามาที่นี่ และจะให้เจ้าลงไปอาบน้ำในสระ เพื่อชำระล้างโลกีวิสัยให้หมดไป ต่อเมื่อล้างกิเลสทางโลกออกไปจนหมดแล้ว แน่นอน ร่างกายจิตใจจะสะอาดบริสุทธิ์ และตาเนื้อก็จะเป็นธรรมจักษุได้ ซึ่งจะทำให้สามารถมองเห็นสรรพสิ่งในยมโลกได้อย่างทะลุปรุโปร่ง
ท่านพระอาจารย์ น้ำในสระคงจะเย็นจัด เพราะกำลังอยู่ในฤดูหนาวด้วย กระผมเกรงว่า เมื่อต้องกระทบกับความหนาวเย็นเข้า จะทำให้เป็นไข้หวัดได้ กระผม ไม่กล้าลงไปครับ
เอียเซง เจ้าอยากจะเดินทางไปท่องยมโลกแล้วยังจะกลัวความหนาวอยู่เลย เอาละ ข้าจะพาเจ้าลงไปในสระเดี๋ยวนี้
อ๋อช่วยด้วย กระผมว่ายน้ำไม่เป็นเอาพระอาจารย์ท่านทำลายชีวิตคนซะแล้ว
จะต้องปล่อยให้เจ้าแช่อยู่สักประเดี๋ยว จึงจะตื่นจากความหลงไหลมัวเมาในทางโลกได้
ข้าขอกราบถวายพระจี้กงอ้วฮุกและขอประทานอภัยที่มาถวายการต้อนรับท่านช้าเกินไป ท่านผลักมนุษย์ตกลงไปในสระน้ำไม่ทราบว่าท่านประสงค์อะไร
ยมเทพ ท่านไม่รู้ว่าชาวโลกสมัยนี้ล้วนแต่มีความประพฤติไปในทางสำเร็จเทเมากันทั้งนั้น เพราะถูกกิเลสตัณหาเขาครอบงำจนท่วมท้นทำให้นิสัยจิตใจอันดีงามแต่เดิมมาของความเป็นมนุษย์ต้องสูญสลายไปจนหมดสิ้น ฉะนั้นในวันนี้ อาตมาจึงต้องนำชาวโลกวันนี้มาผลักลงสระ เพื่อชำระล้างความมัวหมองในดวงมุนีเม็ดนี้ให้หมดไป ซึ่งจะทำให้สดใสแวววาวอย่างเดิมอีกได้
ดีแล้ว ข้าจะรีบลงไปงมเขาขึ้นมา ถ้านานเกินไปจะช่วยชีวิตเขาไม่ทัน
งั้นก็เร็วๆเข้า มิฉะนั้นถ้าจมลงถึงก้นสระจะต้องยุ่งยากทีเดียว
ข้างมขึ้นมาได้แล้วแต่เขาหมดลมหายใจซะแล้ว ไม่ทราบว่าพระจี้กงอัวฮุกท่านจะช่วยแก้ไขได้อย่างไร
เรื่องเล็ก เมื่อล้างสิ่งสกปรกออกหมดแล้วจะได้ไปเกิดในที่หลุดพ้นโดยไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกแน่นอน ท่านยมเทพดูสิ อาตมาใช้พัดทูพัดเพียงครั้งเดียวเขาก็จะฟื้นได้
ท่านพระจี้ฮุกเขาลืมตาได้แล้ว
พระอาจารย์ เพราะเหตุใดท่านต้องมาผลักกับผมให้ตกลงไปในสระขอรับ
เพราะชาวโลกมัวเมาอยู่กับความโลภโกรธหลงจนติดเป็นนิสัย เรื่องความดีต้องเคี่ยวเข็ญบังคับให้ทำ มิฉะนั้นก็ทำไม่ได้ สำหรับเหตุผลที่ต้องพาเจ้ามาชำระล้างในสระแห่งนี้มีมากมาย ข้าไม่มีอารมณ์ว่างพอที่จะอธิบายให้เจ้าฟังได้ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ทำเช่นนี้
กระผมขอขอบพระคุณพระอาจารย์ ที่เมตตาให้การอบรมสั่งสอน และตอนนี้ทั่วร่างกายรู้สึกว่า เย็นสบายดีแล้ว พระอาจารย์ ผู้ที่แต่งกายคล้ายนักรบท่านนั้นเป็นใครขอรับ
ท่านเป็นขุนพลทหารและเป็นยมเทพ มีหน้าที่เป็นผู้เฝ้าดูแลรักษาสระน้ำแห่งนี้ ผู้ที่ไม่ได้รับพระบรมราชานุญาตจะมาอาบน้ำในสระนี้ไม่ได้ เพราะเป็นสระน้ำสำหรับพระกับเซียน และองค์พระผู้สูงส่งในสามภพใช้อาบกันเท่านั้น นอกจากนี้ ผู้อื่นไม่สามารถจะมาถึงที่นี่ได้ และที่เจ้าได้มาอาบชำระล้างร่างกายในวันนี้นับว่าเป็นบุญวาสนาของเจ้าแล้ว
สมเด็จพระจี้ฮุกท่านนำพาชาวโลกผู้นี้มาอาบน้ำที่นี่ในวันนี้ ประสงค์จะให้เกิดความมีสิริมงคลเรื่องใดหรือ
เนื่องจากศาลาเซี่ยเฮียงตึงที่นครไทจงบนเกาะไต้หวัน ได้รับพระราชบัญชาให้สร้างหนังสือท่องขุมนรกขึ้นหนึ่งเล่ม โดยให้อาตมาเป็นผู้นำกายทิพย์นายเอี้ยเซี่ยงเซิงเดินทางมาหาข้อมูลในยมโลก แต่เพราะความมีกิเลสของการเป็นมนุษย์ยังไม่หมด จึงยากต่อการที่จะได้เห็นสรรพสิ่งในยมโลกอย่างถ่องแท้ ฉะนั้น จึงต้องนำพาเขามาชำระล้างดวงตาที่สระน้ำใจสะอาดนี้ เพื่อสะดวกต่อการเดินทางไปหาข้อมูลในยมโลกต่อไป
ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้เอง ที่ข้าถามท่านเป็นการล่วงเกินขอประทานอภัยด้วย
อาตมากับศิษย์จะรีบเดินทางไปยมโลกเพราะเวลาเหลือน้อย จึงขอลาท่านยมเทพไปก่อน เอี้ยเซ็ง รีบขึ้นพุ่มดอกบัว
ท่านพระอาจารย์ครับ ต่อจากนี้เราจะไปที่ไหน
ไม่ต้องถาม พอถึงแล้วจะ รู้เองแล้วก็ให้หลับตาไว้ เอี้ยเซ็ง ลืมตาได้แล้วและลงจากพุ่มดอกบัว
พระอาจารย์ครับ ตามเส้นทางสายนี้เพราะเหตุใด จึงไม่ใช่เป็นเส้นทางที่ลาดด้วยยางเหมือนกับเส้นทางสายอื่นๆกลับจะมีลมพายุพัดหอบเอาฝุ่นทรายขึ้นฟุ้งทั่วไปหมด ทำให้คนที่กำลังเดินมาอยู่ข้างหน้าโน้น ต่างต้องล้มลุกคลุกคลานไปตามๆกัน
ที่นี่ละ เป็นเขตแดนด่านกั้นระหว่างผีกับคน
โอ้โห นู่นจะมีคนกำลังเดินมาอีกหลายคน และทุกคนต่างส่งเสียงร้องไห้คร่ำครวญ
เย่เซิง ที่เจ้าเห็นคนกำลังเดินมานั้น เป็นร่างดวงวิญญาณชาวโลกที่ตายแล้ว และกำลังจะเดินผ่านมาเข้าเขตยมโลกที่นี่
อ๋อท่านพระอาจารย์ กระผมเห็นมีซุ้มประตูตั้งอยู่ข้างหน้าแห่งหนึ่ง และยังมีป้ายเขียนไว้ว่า เขตกันชนแดน ระหว่างยมโลกกับมนุษย์โลก ที่นี่เป็นที่ไหนขอรับ
ที่นี่เป็นเขตแดนติดต่อระหว่างโลกมนุษย์กับยมโลก
กระผมยังเห็นมีอาคารตั้งอยู่ สองช่วง ท่านพระอาจารย์ กระผมอยากจะไปดูขอรับ
โอ้ได้สิไป เรารีบเดินไปดูกัน
ที่หน้าอาคารมีป้ายเขียนไว้ว่า สถานสำนักทะเบียนแห่งยมโลก กระผมเห็นแยกเป็นอาคารที่หนึ่ง อาคารที่สอง ทั้งหมดประมาณ10 กว่าแห่ง
เอี้ยซิง เราจะเข้าไปขอพบหัวหน้านายทะเบียนที่นี่
ข้าพเจ้าขอถวายการต้อนรับสมเด็จพระจี้กงกับร่างทรงเอกแห่งศาลาเซี่ยเฮียงตึงนายเอี้ยเซี่ยงเสง เสด็จมาเป็นเกียรติยังสถานสำนักทะเบียนยมโลกแห่งนี้ด้วยความยินดี ที่นี่ได้รับพระราชสารจากเง็กเซียนฮ่องเต้พระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์ เมื่อวันที่ 8 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2519 จึงทราบว่าที่ทำการศาลาอันทรงเกียรติของท่าน ได้รับพระราชทานพระบรมราชโองการให้ดำเนินการสร้างหนังสือท่องขุมนรกขึ้น และท่านจะได้เสด็จมาหาข้อมูลรายละเอียดในยมโลก
ท่านนายทะเบียน เนื่องจากวันนี้เวลาหมดแล้ว รอไว้วันหน้าจะมาเยือนท่านอีกครั้งหนึ่ง
ด้วยความยิน